ช่องเล่าเรื่องที่ไม่ได้เล่าเพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว แต่เล่าเพื่อให้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งจากชีวิตของคนอื่น บางเรื่องอาจทำให้คุณเงียบ บางเรื่องอาจทำให้คุณน้ำตาคลอ และบางเรื่องอาจเป็นบทเรียนที่ติดอยู่ในใจคุณไปตลอดชีวิต เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของทหารรบพิเศษ ผู้ที่เคยต่อสู้ในสนามรบ แต่สงครามที่แท้จริงกลับเกิดขึ้นที่บ้านเกิดของเขาเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เปิดใจรับฟัง และเตรียมตัวสัมผัสเรื่องราวที่เข้มข้นนี้ไปพร้อมกัน เรื่องราวในวันนี้มีชื่อว่า ทหารรบพิเศษกลับบ้านเห็นยายถูกซ้อมต่อหน้านาทีถัดมาทั้งเมืองเข้าสู่ความโกลาหล เสียงลมพัดผ่านถนนสายเล็กๆในหมู่บ้าน บ้านไม้เรียงรายริมถนน บางหลังสีลอกตามกาลเวลา แต่ยังมีความอบอุ่นแบบที่หาได้ยาก ผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถจักรยานยนต์ เครื่องแบบทหารพรางยังติดอยู่เต็มร่าง กระเป๋าเป้ของเขาเก่าแต่สะอาด รองเท้าบูทยังขัดเงา นี่คือรณกร ทหารรบพิเศษ ผู้ที่เพิ่งกลับจากภารกิจสุดอันตรายในชายแดน เขาเคยผ่านไฟสงคราม เคยเห็นเพื่อนร่วมรบล้มตาย เคยสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไปในวินาทีเดียว แต่หัวใจของเขายังคงมีความหวัง ความหวังที่อยากกลับบ้าน พบครอบครัว และสัมผัสชีวิตที่สงบเหมือนคนธรรมดา รณกรขับรถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้บ้าน ตาของเขาสแกนทุกซอกทุกมุม แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก ยายของเขา ผู้หญิงตัวเล็กๆ ผู้ที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก กำลังถูกคนแปลกหน้าสองสามคนผลักลงกับพื้น และต่อยตีอย่างไม่ปราณี เสียงกรีดร้องดังลั่น กระจกหน้าต่างบ้านแตกกระจาย บางคนในซอยเริ่มหยุดทำงาน มองเหตุการณ์ด้วยความหวาดกลัว รณกระโดดจากรถ เท้าเขาก้าวลงพื้นดิน หัวใจเต้นแรงเหมือนกับทุกครั้งที่เขาอยู่บนสนามรบ แต่คราวนี้ศัตรูไม่ใช่ทหาร และสนามรบคือหมู่บ้านของเขาเอง หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงคำสั่งของเขาดังก้อง แต่ผู้ร้ายไม่สน พวกเขายังชกต่อยยายของเขา รณกระชากเสื้อใส่เต็มกำลัง ทุกความโกรธและความเจ็บปวดถูกปลดปล่อยออกมา ในวินาทีนั้น เขาไม่ใช่เพียงทหาร แต่เป็นหลานชายที่พร้อมปกป้องคนที่รักที่สุด ต่อมา เสียงปืนเงียบๆดังขึ้น เสียงทุบตีหยุดลงชั่วครู่ แล้วผู้ร้ายก็เริ่มแตกกระจาย แต่ไม่ใช่เพียงพื้นที่ตรงหน้าเท่านั้น เสียงกรีดร้อง เสียงปืน และความโกลาหลเริ่มกระจายไปทั่วเมือง รณกรสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ถนนสายเล็กๆ เริ่มเต็มไปด้วยผู้คน บางคนถือไม้ บางคนถือของใช้ประจำบ้าน ทุกคนมีความกลัว แต่บางคนก็มีความโกรธ นี่มันเกิดอะไรขึ้น รณกรพูดกับตัวเอง สายตาของเขามองไปที่ยาย ผู้ที่นั่งอยู่กับพื้น น้ำตาไหลลงแก้ม แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นเมื่อเห็นเขา รณกรหลาน ยายเอ่ยเสียงสั่น ยายปลอดภัยแล้วครับ เขาก้มลง ดึงเธอขึ้นจากพื้น กอดแน่น แต่โลกภายนอกยังไม่สงบ เสียงโกลาหลดังขึ้นรอบตัว ผู้คนวิ่งไปมา บางคนพยายามช่วย บางคนพยายามหนี รณกรรู้ทันที นี่ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเมืองทั้งหมด เขาหันไปมองผู้ก่อเหตุที่ยังยืนอยู่ ทุกสายตาจับจ้องกัน และหัวใจของเขารู้ว่า สงครามครั้งนี้ จะไม่เหมือนสงครามที่เคยผ่านมา